ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟนะครับผม หางบั้งไฟของทีมงานใดนะครับผม นี่ทีมงานใดครับผม
ทีมงานเทพบูรพา
โอ้ เทพบูรพานะครับผม บั้งแรกของปีปะ
แม่นครับ บั้งแรกของปีครับ
บั้งแรกของปีนะครับผม นี่มารอลุ้น
ยโสครับมื้อนี้ จุดในนามหนุ่มยโส
อ๋อ จุดในนามหนุ่มยโสนะครับผม มารอลุ้นรอเชียร์ ได้คิวใดครับอาจารย์
คิว 6 ครับ
ได้คิวที่ 6 นะครับผม มารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ บ่ต้องตื่นเต้นนะครับ สมาชิกบ่ต้องตื่นเต้นนะครับผม ลุงหลอดกับเฮากะถ่ายบั้งแรกของเพิ่นคือกัน เพิ่นกับเฮากะมาบั้งแรกคือกันนะครับผม ต่างคนต่างตื่นเต้นนะครับ <laughs> นะครับ เป็นบั้งไฟฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผม บ่จะถ่ายความรู้สึกของจักตี รอลุ้นรอเชียร์กันนะครับผม เชียร์สนุก เชียร์เร้าใจ มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ